เอาเปิดคลิปใหม่
ก็โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ผมเรา TOTOCOM ทีเฮซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ ไอ อะไร
บอกสองตัว
ไออะไรกับปีเตอร์ วันนี้เราจะไปแบบอะไรวะ ล่าไอด้านหน้าเราอะเรียกว่าอะไรนะ
ไอเรือโจรสลัด
เออใช่เรือโจรสลัดผีสิงอะเออนั่นแหละ
ซึ่งผมขอบอกว่า
ปีเตอร์หาย
ฮะ
ไออะไรหายไปไหน เน็ตหลุดเหรอ
อะไร ไม่รู้อ่ะ เขาคงจะไป AFK สักพักหนึ่ง
เอากลับมาเฉยเอาเฮ้ย วัดจุบปะ ขอโทษสำหรับ
มึงไม่เห็นกูจริงดิ
ไอยตอนแรกพี่ยืนเนี้ยเองก็หายไปเลยอะ
มาไอโต้แนะนำตัว
น้องน้องหันซ้ายน้องหันซ้ายเกาะหันซ้ายหันซ้าย
สไลด์สไลด์สไลด์
โอ้ยละไอ้สัตว์เดินผิดทางจบเลย
หนึ่งสองโอเค โอเคไม่เจอแล้วโอ้โหแม่งทางนี้โคตรหินเลยและอย่างคือใบเรือวิ่งก็บังหน้าตลอดเลย
ไม่ได้
ที่นี่ได้มาเขาถึงก็ขนาดนั้นว่ามรณะ
ซ้ายน้องซ้ายน้องน้องชนเกาะน้อง
เออซ้ายซ้ายซ้าย
เออชนเกาะปีเตอร์
ซ้ายกำลังแล้วซ้ายกำลังแล้ว โอเค
อุ้ยเชื่อ
อ๋อไม่ต้องกลัวแค่เพียงแรงสะเทือนหน่อยนะไม่ต้องกลัวเรือ
สะเทือนเหรอวะ
สะเทือนเหรอวะเราทะลุเลย
ไปรูเลยดิจัดดิ
นี่คือแรงสั่นสะเทือนเหรอ
จริงๆนะครับคุณผู้ชมคือจริงๆเนี่ยพวกเราพยายามจะบุกเรือผีมาสองรอบแล้วแต่ว่าแพ้ครั้ง
ไม่เราไม่ฝากของกันเลยเว้ย
เออตอนแบบจริงๆพวกเรา
เอาซ้ายหน่อยน้องเอาซ้ายหน่อยปีเตอร์
ซ้ายซ้ายอย่าไปยาวๆเลยแค่พัก โอ้ด้านนั้นนรกเลยเขาตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะ
แหลมเลยโคตรยาว
ไม่เขาต้องใช้ดีๆเขาเรียกว่า เกาะมรณะ ที่แม่งมีแต่โขดหินเต็มไปหมดอ่ะ เนี่ยแถวนี้ไม่มีแต่เกาะมรณะทั้งนั้นเลยมีแต่โขดหินเต็มไปหมด
เรามาเล่นดนตรีเรามาเล่นดนตรีกันหน่อยไหม
เล่นเพลงที่กูชอบที่สุด มา
ตอนนั้นมีเรือปากเหรอ
อันที่สามเออ
เดี๋ยวเราก็ได้
สรุปเนาะ
โอ้ยขาหักอีกแล้ว ช่วยด้วย
พี่อยากเป็นมือกีตาร์อะไรเงี้ย
เขาบอกเพลงนี้ไอ้นี่เกมนี้เป็นเพลงที่ผมชอบสุดแล้วนะเพลงเนี้ย ตึงตึงตึง
เพลงไหนอะ
เนี่ยเพลงที่กูเล่นเนี่ย กูรู้ว่าเพลงนี้มันมีคำศัพท์ที่ว่าถ้าเกิดเล่นเพลงนี้เล่นดนตรีนี้ประมาณกี่คนวะ แล้วก็ต้องใช้เครื่องดนตรีแต่เล่น5คนเนี่ย จะสามารถเรียกเมกาโลดอนออกมาได้
ไม่มันเกิดสุ่มแล้วเว้ยตอนเนี้ย
เออ หวังว่าเดินไปมาคงจะไม่เจอเมกาโลดอนหรือคาเคนนะ
อย่าพูดดิมันเป็นลาง
ซ้ายซ้ายหันซ้ายหันซ้ายเต็มกำลังหันซ้ายมีเรือมีเรือมีเรือด้านซ้าย
ซ้าย
เรือโจรสลัดเป็นเรือโจรสลัด เป็นเรือผีสิงนั่นแหละ หันซ้ายไปเลย
โอ้ หันซ้ายละหันละหันละ
ตรงไหนอ่ะ
หัน
อ๋อเจอละ เป็นเรือเดิมเลยเรือเดิมเลยจัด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 
เอาให้ได้ เราที่สามเราที่สาม
ไอ้โต้ตรงเลยไหมเนี่ย
ตรงยาวตอนนี้เอ้ยซ้ายอีกซ้ายอีกนิดนึงซ้ายอีกนิดนึง
โอเค
เตรียม
ทุกคนเอากระสุน
ตรงเลยอันนี้ตรงเลย
สามารถทำให้ปืนสตัน
อะผมไม่ได้ขับ
เตรียมกระสุนเตรียมกระสุนเอากระสุนสตันก่อนเลยเอากระสุนสตันใส่ก่อนเลย
ใจเย็นพี่
ตันที่สามารถทำให้หลับได้หรือไม่ก็ทำอะไรได้
ทำให้เมาทั้งเรือ
กระสุนแรกเลยเอานี่ อันนี้มาต่อแล้วก็อันนี้
ไม่เราควรเล่นเพลงแบบสู้รบ
ใส่อันนี้มา น้องเอาขวาหน่อย
เออ
เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
เหมือนพี่เห็นอีกเรือลำหนึ่งว่ะ เอ้ยเฮ้ยมีเรือเล็กอีกลำหนึ่ง
ยา อันตราย เอาเรือโจรสลัด
มันเป็นเรือเล็กอ่ะมันเป็นเรือเล็กๆมั้งพี่มองไม่ชัดไออะไร
เห็นละเห็นละ
เห็นปะเห็นเรือเล็กๆไหมด้านซ้าย
ใช่ใช่ใช่เห็นละแต่เอาเรือใหญ่เหรอเรือใหญ่
เอาเรือใหญ่กันมา เตรียมปืนใหญ่ให้พร้อมออกซ้ายหน่อยน้อง
Yes ยชอีตาโนทะ
เปิดไปนัดแรกแล้ว
ยิ
งได้ยิงได้ยิง
เร็ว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 อ๋อไม่พลาด
โดนมานัดแรกเลย
ปู
ใส่ซาวแท็กประกอบ
ไปช่วยยิงกันก่อนช่วยยิงกันก่อนค่อยเล่นดนตรี
ถ้ามีคนหนึ่งไม่ช่วยนี่คือแบบประโยคต้องบอกเลยว่าคือหน้าที่ที่ทำได้คือ เฮีย
โดนไป
เพลง
ออกหันน้องปีเตอร์หันซ้ายหน่อย
หันซ้ายแล้วเนี่ย
แล้วมึงมายืนท่าอะไรตรงนี้
ชิบหาย
โดนป่ะน่ะไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่โดน
เกี่ยวไว้
มาละ
เรือด้านซ้ายมันก็น่าสนใจอยู่นะ
ใจเย็น
ตุ่มยิงดูแล้วกันเผื่อโดน
ถ้า headshot นี่ฮาเลย
พี่จอดเรือจอดเรือ
ไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดขับไปเรื่อย
เฮ้ยทำให้เรือช้าลงดิ
เอาเรือขึ้นไปเอาเรือขึ้นไป
เอาใบขึ้นเรือ
ๆเอาใบเรือ
เอาไปขึ้นเรือ
เอาใบเรือกลาง
โอเคไปขึ้นละน่าจะช้าลง
อุ้ยโดนหัวไปเม็ดหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คุณเล่นคุณเล่น
มันจะโปละไอสัตว์
มาละ เดี๋ยวผมเตรียมตัวเอาใบลงนะ
อยู่ ไปอยู่
มาละ
มันตามเรามาติด
ตูดเลย
นี่เฉียว ขับมาแนวตรงดีวะ
แม่
เฉียวทุกเม็ดเลย
ต้องทำให้เรือช้าลงกว่านี้
เรือมันขับตามเฉยๆเถอะพี่จะยิงไม่ได้คือมันวิ่งไปเรื่อยๆไง พี่ต้องยิงดักเอาไว้ไงแล้วกระสุนมันเอียงด้วยไงประเด็น เราต้องทำให้เรือเราตรงอ่ะ ไอพีเตอร์อะอยากเอาเลยไอพี่เจ้าอ่ะ ไอปีเตอร์ work นะปีเตอร์ work อยู่นะ น้องขับเรือหันซ้ายหน่อย
หันซ้ายละหันซ้ายละหันซ้าย
โอ้ยโอ้ย
work อยู่นะ work อยู่นะ
โอ้ยโดดก่อน
อุ้ยโดนอุ้ยโดน โดนเฉย
ไอ้เหี้ยโปปะเนี่ย
เรามาดู
ไอ้กระสุนไอ้เหี้ยใหญ่มาก เฮ้ยเดี๋ยวขอจำใหญ่
อุ้ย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 เรือเราโดนนะสองลูกเลย ดูล่างนี้ดูล่างเรือดิ
ไปซ่อมเรือ
อุ้ยเรียบร้อยโดนกระสุนเวทมนต์
เชื่อมเรือเฮ้ยหาปูน
ล่างไม่โดนล่างไม่เป็นไรล่างไม่เป็นไร
เฮ้ยเชื่อมเรือแล้วเชื่อมเรือแล้วเชื่อมเรือแล้ว
เชื่อมยังเชื่อมยัง เดี๋ยวเตรียมดันเลยเดี๋ยวเตรียมดันเลย
ดันแล้วดันแล้ว
เป็นกำดูเอานี้มา นั่นแหละ
โอ้
เฮ้ยพี่อาไปดึงใบลงอันนึงดิ เรือเรามันไปช้าแล้วนะตอนนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เชื่อมละ
เออดีมาก
หุย หุย หุยหุยหุย
รอบนี้เป็นงานนะรอบนี้เป็นงานนะ
ดีมากมาก อันนึงผมขออ่านด้วย
ปืนใหญ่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  เข้าเป้านี่ยิงได้เลยนะเนี่ย
ไม่ให้กิน
หนีได้อยู่ได้อยู่
ไม่ให้กินไม่กิน ไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิงไม่ให้ยิง พี่เลีย
ว่าอะไรครับ สวย
ผมจะโดนฟันตายแล้วครับ
พี่ยิงช่วยอยู่พี่ยิงช่วยอยู่ไม่เป็นไร
เฮ้ยเรือมันขึ้นน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วจะจมแล้วจะจมแล้ว
นี่วันจริง
ผมใช้กระสุนพิเศษได้โอ้ย
เอากระสุนพิเศษยิงเอากระสุนพิเศษยิง น้องหันเรือด้านซ้ายน้องหันเรือด้านซ้าย
จมแล้ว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 
เรือ
หันเรือซ้ายหันเรือซ้ายเลยด่วนด่วนด่วน
ที่ยาวนาน
สุดแล้วสุดแล้วเนี่ยซ้ายสุดแล้ว
จมแล้วพี่จมแล้วจมแล้ว
ใช่เหรอจมแล้วเหรอ
เออดิ
หันซ้ายหันซ้ายหันเรือไปทางซ้ายก่อน
หันซ้ายสุดแล้วนะพี่
สุดแล้วเหรอ
ซ้ายสุดแล้วนะเออ
ไม่ช้าจังวะ เรือใหญ่ เออซ้าย
เออบอกแล้วว่าเรืออืด
เรียบร้อย yes โอ้โหในที่สุด
ในที่สุดบอกแล้วว่าเราเตรียมของมันดีมันเป็นแบบนี้แหละ
สามรอบเพิ่งได้รอบที่สาม
อ่ะมาเอาของเก็บเอาอาวุธอะไรงี้หรือ gunpowder เก็บปะ
ใครมีน้ำอะไรให้กูบ้างวะ
เราต้องมอบความกล้าให้กับหนุ่มน้อยอะไรนะครับ โดยการโดดลงไปก่อน
โอ้โหเลือดแตกเลยเจ็บแม่
ไอ้โตแม่งเขาไปเปิดก่อน
น้ำตาไหลเลยสัส
ไม่ต้องพูดเยอะครับ สายเปิดมาก่อนอยู่
โตหายไปไหนอ่ะ
ถอดสมอหลังมือ
แต่ว่ารอบนี้คือเรือเรามีความเสียหายน้อยมากเลยนะ
เฮ้ยโตเอาหาของเร็วของเรือนั่น
ใช้กูอีกไอ้สัตว์
มาช่วยกันหาดิ ไม่ได้ใช้มึงนะมะ
พีเตอร์อยู่ไหนอะเอ้ยอะไรอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้าแล้วของอะ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาพี่แป๊บนึง
ตรงนี้แน่นะ
เดี๋ยวมันก็ปุ่มขึ้นมา
ใช่เปล่าดอ
แต่ก็เล่นเพลงเพื่อชัยชนะก่อนละกันแล้วกันนะ
ใช้ชนะได้เฮี้ยมาก
เพลงนี้กัน
เพลงเหนือบอกว่า ของจะตก เมื่อกี้อะไรมายังไง
โดดขึ้นไปฟัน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 
หมายถึงขึ้นเรือเรายังไง เรือเรามาถึงที่เราก็ขึ้นหรือว่านั่ง
นั่นไอ้ได้ป่ะ
อันนี้
ไม่ได้อะไรกูร้องเลย
ซ้ายซ้าย มีนกกลางน้ำมีนกกลางน้ำ ฮะ
มันไกลไปป่ะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจจะใช่ก็ได้นะ
เออใช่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  ตรงไปเลยตรงไปเลย
ทางซ้าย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 
เอาทุกคนเอาไปลงลงลง
ต้องออก
เรือลงไปแล้ว เอ็มพีค่ะ
MVP
โต้สมัยใหม่เหรอ
เขาสายสิวะ
โอ้โหน่าจะไปซื้อหมวกเสื้อใหม่ละ ที่ซื้อหมวกไอ้โต เสื้อเท่
เหมือนพี่ยังไงล่ะ
เดี๋ยวพาทียังไม่ถึงนะ โอ้ยรีบ เราต้องไปทางซ้ายไม่เหลืออะไร
อะไรอะไรอะไร
งั้นตรงไปเลยนะ
ใช่หรอไม่ใช่นะ
เลี้ยวทาง
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
เลี้ยวเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออเรา
เลยลงไปไกลเลย
มันจะรู้เลย
ซ้ายแล้ว อ๋อยังยังยัง
รอ
เราจะถึงแล้ว เป็นไงเขากล้าขนาดไหนครับขนาดไหน
ยังยังพวก
ยังทางซ้าย
อ่ะทะเลดำแบบพี่
เออวางแล้ววันนี้มาเป็นทางเส้นผมมา
ไม่มันดับเลยอะทางเส้นอะ
ทะเลดำอันตราย เนี่ยเราผมยัง
ตรงนี้ตรง
ไม่ใช่เลยนกปลาไกลแล้วนะถามจริง
ซ้ายเราเห็นแล้วเราอ้อมซ้ายมา
ไม่ต้องไปซื้อที่ฝั่งไปฝั่งไหน
เออ
กูน่าจะไปจอดซื้อเสื้อผ้าใส่นะ
เฮ้ยเลยนกปลาไกลแล้ว
ใช่เหรอแล้วมาถึง
นู่นเลยหลังนู่นเลยพี่
โอ้โหคนบนเมืองเลย
เออกลับเลยล่ะ
ทางซ้าย
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นได้เลยได้เลย
เอาสรุปยังไงครับไปด้านหน้าไปด้านหน้าด้านหน้า
เออได้ได้ได้
นี่ไงไงนี่ก็บอกเลย
นี่หมอของ หมอ
โอ้โห เปิดคนแรกเลยจ้า
นกโอ้โหนก
โอ้ของเกลือ
เรือพี่
ไม่ไม่ไม่โลโอ้โหนี่เนี่ย จะลงนั่นนี่เอาไปขายของดี มันมีคนแบบ
โอ้
เอาของเก็บในชั้นใต้ดินนี่แหละปลอดภัย
ของดีเต็มเลย
ของดี
ฟาร์มยาว
นี้ต้องโต
พี่เตอร์มาดี
เออ
แค่นี้
ก็ดีแล้ว
ทำไมปลาหนอนเอ๊ะได้หมดละ ไอ้โต้เดี๋ยวเรา
คุ้มจังวะ คุ้มเหรอ
ต้องไปอีกวันไอ้โต้เขาเก็บมาเป็น
สนใจไปที่เดลิเวอร์ตรงนั้นไหม ไอ้ตรงไอ้หนวดส้มอ่ะ
อ๋อ
เอาของไปขาย
เออของขายสมุนไพรนะกลัวละ เพราะมันมีหลายเว็บด้วยประเด็นอะตรงนู้นอะ
งั้นเราไปตรงนู้นกันก่อนแล้วกันเราค่อยเอาของไปขายตรงนู้น
เฮ้ยไปขายของก่อนผมไม่ไหวแล้วผมเริ่มปวด
ได้ได้ได้มาด้วย
หรือจะไปบึ้มเรือเล็กขนาดก่อนโอเค
มันหายไปแล้ว
โอ้ทำไม
ปะกลับดีกว่าไปขายของ
แต่ระหว่างนี้เจอคนเราต้องจัดนะ
ถ้าไม่มีถ้าเต้าเฮือกใหม่ใหม่บัฟพวกมันก็ให้พวกบัฟ
ได้บาเพียเลย
ฮะ
ก็แค่เป็นแค่
ได้บาเพียเลย
แต่เห็นเหมือนทำไมตอนที่แม่งมันถือดาบไฟแม่งมันตีกูแรงชิบหายเลยวะ
ก็ไม่แปลกดาบไฟ
ชูแวบตกปลาเล่นโอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกันก่อนไปดึงสมอเรือขึ้น
สมอเรือ
เป็นไงคนหล่อเท่เท่านั้นที่ถึงจะโดดลงไปได้
ช่วยกันหน่อยสิวะ
ไอ้ว่างพี่ตกปลาอยู่
ผมส่องดูคนอยู่ เฮ้ยตรงนู้นมีเรืออับปางอะใช่ป่าวอ๋อไม่ใช่
ถ้าเกิดเราไปตรงที่มีสีรุ้งนะก็คือแบบสีแดงกับสีเขียวนั่นน่ะ
สายลุงปีศาจ
อยากเปลี่ยนธงไหมล่ะเป็นธงเกย์
เฮ้ยตรงนู้นเรือ
ด้านซ้ายมีเรือด้านซ้ายมีเรือ
เรือเล็กจัด
หันซ้ายเลยหันซ้ายเลย เรือลำคันนั้นป่าวะ
เออใช่ใช่ใช่เล็กเลยอ่ะเล็กเลยอ่ะดู
หันซ้ายไป
ไม่ได้ไปคุยกับร่างมะม่วงเลย
สนุกแน่งานนี้ เตรียมกระสุนให้พร้อม อย่าเพิ่งตกปลาเดี๋ยวมึงใจเย็นไอ้น้องชายไอ้ลีอาใจเย็น เจ้าลีอา
พี่ไม่ใช่ลีอาพี่ชื่อตูตู
ใช่
โตโต้
ลีอาคุณลีอาใจเย็นก่อนนะ
สรุปมึงชื่ออะไรกันแน่
ชื่อหนึ่งอะเดากันเอาเอง
ใช่
กระสุนพร้อมของพร้อม
มันไปแล้ว
เอ้า
หายเหรอ
มันขี่เข้าไปในตรงนั้นแล้ว
ตรงนั้นตรงไหน
ได้โขดหินอะ
ใช่เหรอ
เออ แวดเข้าไปเลยพี่
หายไปเลยเหรอ
ไม่หายไปหายไปอยู่
ลองขับไปเรื่อยๆดู
บางทีแม่ง
บางทีมันแอบจะเอะเราก็ได้ นั่นไงด้านขวาด้านขวามันทิ้ง มันดึงใบเรือมันดึงใบเรือ
โน่นเอ๊ะเตรียมตัวรบเตรียมตัว
เฮ้ยมันดึงใบเรือแล้วมันดึงใบเรือแล้ว
ที่เดี๋ยวนะที่นี่มัน เฮ้ยนี่มัน port ไม่ใช่เหรอวะ หรืออะไรอ่ะอ๋อที่นี่ไม่ใช่ port เหรอ
มันมาฟาร์มของแน่เลยมันมาฟาร์มของแน่เลย
เออบุกเลยบุกเลย
เต็มตัวเต็มตัว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้โตที่นี่มัน port นี่หว่ามันไม่ใช่ เอ้ยจริงนะที่นี่มันรู้สึกเหมือนที่มันคือ port อะ
เอ้ยอย่าปวดไปเลย
ไอ้โต
เออขอโทษขอโทษ
อาประจำปืนใหญ่ที
เออพี่ผมไปนอนละ bye
เฮ้ยเกิน เดี๋ยวดิใจเย็นดิ
ไอ้
ไอ้อะไร
เอ้ยพี่ลีอาอย่าไปสนเลย พี่ลีอาประจำปืนใหญ่หรือจะหนี
ประจำปืนใหญ่เสี่ยงไหม
ไม่อะผมว่าไม่ดีกว่าปะเราหนีดีกว่าเอาของไปขายของเราเยอะด้วย ผมว่าที่นี่น่าจะไม่ใช่ port
หนีง่ายขนาดนี้เลย เราอยู่ใกล้กับมันแค่เอื้อมมือด้านซ้ายเนี่ยนะ
โอ้ย
มันจะไฟอ่ะดูจากแววแล้วมันจะไฟให้ได้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันยิงตัวเองเข้ามาหาเราได้
แม่งเปิดละแม่งเปิดละจับละ
เร็วเร็วพี่ลีอาผมก็บอกให้ไป จำปืนใหญ่ย้ำ
จำละ
ผมพยายามขับเรือหนีให้ได้เฮ้ยระวังมันจะยิงคนมาบางทีมันจะยิงคนมา ดูซ้ายดูขวาด้วยเพราะว่าบางทีมันจะมีคนมา
ตอนนี้มันอยู่หลังเรา
เออขับหนีให้ได้นั่น น่ะเดี๋ยวผมจะตรงไปแถวไอ้กระโหลกทองนั่นน่ะ ถ้าหนีมันพ้นก็จบออกจบคลิปก่อนได้ไหมพี่
ใช่
ไอโต
มันไปจริง
ฮ่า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 
มึงทิ้งกู ไอสัตว์โชคดีนะที่กูกับลีอาหนีออกมาได้
เกือบแล้วเกือบจะได้ปะทะแล้ว
ไม่ความ ไม่ความจริงพวกมึงควรไฟไปแค่สองคนเองเว้ย
เออ
เราเรือก็ใหญ่กว่าด้วย
เห็นธงเรืออะธงเรือ กูประเมินพวกมันมาแล้ว
พวกเรือระดับไหน
เฮ้ยปลาเรืองแสง
เออ
ตอนนี้พี่ตกปลาไปแล้ว
เดี๋ยวถ้าเกิดเราพาปลาเข้า port ได้เราก็จบคลิป
พี่ดึงขึ้นดึงขึ้น แล้วพี่ตัดลงยังอะคลิปอะคลิปไว้ โอ้ชิบหาย จะนอนละบาย
พี่ ผมเราให้นี่ก่อนไหมผมก็เริ่มงงแล้วเหมือนกันผมก็ต้องทำงาน
เดี๋ยวพี่ขายของเสร็จเราค่อยชิงแล้วกัน
พี่ไปมาที่ว่า port อยู่ไหนอะแอบจะได้รีบเอาของไปขาย
พี่ขอตกปลา
ไม่เขาเรียกเอาโพสไอ้บ้า
เออแต่เขาเรียกว่า port
ขับไปเรื่อยๆ ลองขึ้นไปทางทิศ N W อะประมาณเนี้ย
ปลาเรืองแสงเป็นปลาที่ตกง่ายอยู่นะพี่
เออเนี่ยผมก็เพิ่งตกปลาเรืองแสงโง่ตัวนี้ได้
เฮียโว้ยสัตว์แต่เอามาโชว์ดิ อย่าลืมให้เครดิตด้วยนะครับ <laughs>
โอ้ไอ้ปลาเหี้ยกูเกลียดมึง
พี่ลากดอัดไว้ปะ
อัดอยู่
เอ้า
ฝาก
เอาโพส
ฝากติดตามช่องอันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีคลิปจะสื่อลงไปนะครับ เพราะการตัดต่อคราวที่แล้วมันเหี้ยเกินไป ก็เจ๊สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ my friend โอพันเดอร์เอาโพส
ยังมีเลง
โคตรไกลโอ้โหพี่ถ้าจะไปเอาโพสนี่จะอยู่ไกลโคตรเลยนะอ๋อไม่ใช่เอาโพสอยู่ใกล้ๆนี่ไงแต่ว่าแม่งมันก็มีตัวสละนะเนื้อนี่แค่หน้าเราเองอีกแค่รอแค่หน้าเราเนี่ยก็จบละผมจะได้รีบไปของยายต่องั้นระหว่างนี้ผมนั่งของยายต่อนะ
เอาไอ้ตัวนี้มาฝาก
นี่
ปีเตอร์ถ้าเกิดพี่โยนลงน้ำไปอีกมันจะเป็นไงวะ เฮ้ย ด้านหน้ามีเรือโจรสลัด
ฮะ
สามใบเรือ
หนีดิงั้นเดี๋ยวผมจะหาทางเอาเรือหนีให้ได้ อย่าให้มันเชื่อมเรือเราได้มันอันตราย
มีเรือเล็ก มีเรือเล็กด้วย
ถ้าเกิดเรือไหนมันมีแสงขึ้นนี่ก็แปลว่าเรือผีนะหรือไม่ก็ไปเรือขาด
ไม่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 มันเป็นคนเลย
โอ้มันนั่นอะไปบุกไอ้เกาะนั่นอยู่เขาเรียกว่าไอ้เกาะนรกอะเดี๋ยวพี่ลีอาผมจะขอไปมาใหม่ก่อนนะ
อะไรนะ
งั้นเอาโพสต่อไป เอาโพสที่น่าจะปลอดภัยตรงนี้แถวพันเดอร์เอาโพสแม่งโคตรไกลเลย ต้องไปเวสเซา
เราไปไหนก็ได้แล้วแต่ โอเค ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม คลิปนี้ผมขอสักประมาณ5ไลค์พอ
ไม่เอา
เพื่อเป็นกำลังใจนะทุกคน
ก็ประมาณครึ่งก็ได้นะ
5ไลค์นะทุกคนเป็นกำลังใจเนาะ
พี่ลีอาตอนนี้เลิกอันนั้นแล้วเหรอเลิกอันนั้นแล้วเหรอ
อะไรนะ
เลิกอันนั้นแล้วเหรอพี่
ใช่พี่น่าจะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ก็น่าจะอยู่ Sea of Thieves ยาวๆนั่นแหละอย่างที่ทุกคนพูด ใครที่ ได้มีความสนุกกับที่ผมเล่น Sea of Thieves ก็อย่าลืมเม้นต์กันไว้นะว่าอยากให้ผมทำอะไรใน Sea of Thieves อย่างเช่นไวล่าขุมทรัพย์ทำอะไรนู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน